สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับอังokเช่นเคยนะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งหล่ออังokจัดให้ค่ะ วันนี้นะคะอังก็จะพามาดูรถแต่งหล่อๆอีกหนึ่งคันแล้วค่ะคันนี้นะคะเป็น Next Gen XLT ค่ะเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้ เพิ่มแพ็กเกจเสริมขึ้นมานะคะอีก สามหมื่น บาทนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่ารถคันนี้แต่งหล่อแค่ไหนนะคะ ก็เริ่มที่กระจังหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นเฉดสีแดงค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟนะคะ แอล อี ดี นะคะเต็มระบบเลยนะคะ เป็นรูปทรง C-Cam นั่นเองค่ะอังใส่นะคะชุดครอบไฟให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกันชนที่มาจากโรงงานเลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นโทนเดียวเลยค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะที่เป็นเขาเรียกว่าสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความโดดเด่นขึ้นมานะคะ ในรุ่นของ XLT นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ อัจฉริยะนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะเขาก็จะมีนี่ด้วยนะคะตะขอลากจูงค่ะนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ เชื่อมต่อกับคัสซีเลยนะคะอ่าโอเคเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะก็เปลี่ยนซุ้มล้อนะคะ เป็นขนาด หก นิ้วค่ะนะคะ แล้วก็ มีเป็นแบบมีหมุดนั่นเองนะคะ ก็มีหลายลายให้พี่ๆเลือกนะคะ ก็สามารถเลือกกันเข้ามาได้นะคะคันนี้นะคะยกอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะรายยอดฮิตเลยนะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะออฟเซ็ตนะคะลบอยู่ที่ สิบแปด นั่นเองนะคะ เป็นสีดำแดงแบบนี้หล่อมากๆค่ะ ในส่วนของนี้เลยแก้มนะคะ แก้มข้างนะคะ ก็เป็นดีไซน์แบบอเมริกาเลยค่ะนะคะ เปลี่ยนมาใหม่โฉมใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีคำว่าเทอร์โบนะคะ บอกถึงเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาค่ะนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ก็จะมี กันสาดนะคะอังใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือจับใส่ให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ก็เป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็นการลื่นได้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยนะคะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ก็จะเป็น มีนะคะเขาเรียกว่านี่เลยค่ะ ที่ครอบกระบะนะคะกันรอยกันกระแทกได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีประโยชน์เยอะมากๆนะคะอ่าเป็นดีไซน์ใหม่นะคะที่ สเปคมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็นี่ค่ะไฟนะคะก็มาอยู่ที่ฝาท้ายกระบะนะคะตัว Next Gen นะคะ แล้วก็มี XLT นะคะบอกรุ่นอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่มาจากโรงงานนะคะ แต่ว่าตัว Next Gen เนี่ยเขาเป็นแบบปั๊มไปแล้วนะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีนี่เลยกล้องมองหลังนะคะ อยู่นี่เลย นี่ข้างใต้นี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะเซ็นเซอร์นะคะ ที่อังแจ้งว่าลูกค้าเพิ่มแพ็กเกจขึ้นมานะคะ นี่เลยค่ะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ อันนี้ทำมาจากโรงงานเลยนะคะ ถ้าแพ็กเกจเสริมเนี่ยก็คือจะทำมาจากโรงงานเลยนะคะ เราสั่งทำมาจากที่โรงงานโดยตรงนะคะ เดี๋ยวอังพามาดูด้านในกัน อ่าด้านในนะคะนี่เลย ด้านข้างนะคะ ก็จะเดินด้ายด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ ที่เปิดจะเป็นแบบใหม่ค่ะ นี่นะคะปลดล็อกจะอยู่ที่เดิมค่ะนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเปิดปิดกระจกนะคะต่างๆนะคะ ไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นระบบไฟทั้งหมดค่ะ ก็จะอยู่ที่เดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ เป็นคู่สตาร์ทนะคะ ในส่วนของ XLT ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ แล้วก็มีสั่งคำสั่งเสียงนะที่พวงมาลัยนะคะ มี cruise control ค่ะนะคะ แล้วก็ระบบการขับขี่นะคะ ก็จะมาขึ้นที่นี่เลย หน้าจอ แปด นิ้วของเรานะคะ หน้าจอใหม่นะคะ เป็นแอนิเมชันเลยนะคะ มองได้ง่ายและสะดวกมากๆค่ะ ในส่วนของหน้าจอด้านในนะคะ ก็เป็นขนาด สิบ นิ้วนะคะ นะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แบบไร้สายเลยนะคะ แล้วก็เวลาสั่งคำสั่งเสียงนะคะ ก็จะมาโผล่ที่หน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแท่นชาร์จนะคะ ก็เป็นแบบไร้สายเช่นกันค่ะ วางได้เลยสะดวกสบายมากๆนะคะ ในส่วนของโทรศัพท์ที่ไม่รองรับนะคะ ก็มีสายให้เสียบค่ะนะคะ แล้วก็มีปุ่มนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มโหมดการขับขี่นั่นเองนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะหก speed ค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะจริงๆแล้ว XLT จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะลูกค้านะคะ เปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีแดงแบบนี้ ต้องบอกว่าหล่อแล้วดูแพงมากๆนะคะ ในส่วนลูกค้านะคะที่อยากได้ตัว XLT นะคะ Next Gen นะคะ ตอนนี้อังมีพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ทุกสีนะคะ ที่พี่อยากได้แบบไหนนะคะ แต่งแบบไหนก็ทักเข้ามาที่เพจ ford แต่งหล่ออังokจัดให้ได้เลยนะคะ อยากได้แบบนี้อังจัดให้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ของ ford เราแต่งได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆสนใจนะคะทักเข้ามาที่เพจได้ แล้วก็ถ้ามีเรื่องด่วนนะคะ ก็โทรหาอังได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะโอเคยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ